อ่ะ
ที่ที่ใส่ตัวนี้สตาร์ท หัวบล็อกตัวนี้สตาร์ทเพราะว่า ตัวดึง ตัวดึงตัวนี้มันมีขายเพราะว่าเครื่องเขาเป็นรุ่นเก่า เลยกระดัดแปลงใส่ตัวนี้เอา ใส่ตัวนี้เป็นตัวสตาร์ท นะครับ อ่าลองมึงสตาร์ท หยดน้ำมันลงไป แล้วก็เอาบล็อกบล็อกแล้วก็ไป ตัวนี้ไม่มีขายนี่มันรูแบบนี้ไม่มีขายแล้วเพราะมันเป็นเครื่องสมัยก่อน ก็เลยใช้ตัวนี้สตาร์ท ไม่ต้องดึง
เขาบอกว่าเขาจะทดลอง เครื่องสูบน้ำ อันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้า จะสูบน้ำยังไง สูบน้ำ
ทำเครื่องอะไรก็ได้ เครื่องตัดหญ้าทำเครื่องอะไรก็ได้ ระวัง อืม นี่พัดลม
หัวมันบ่น่ะ
อืม
อ๋อมีพัดลมเวลาตัดหญ้ากับอันนี้หมุน
เอานี่ออก
อ๋อ
ก็เอาหัวนี้ออก
เปลี่ยนหัวใหม่เลย อันนี้เป็นหัวปั๊มบ่หัวปั้มน้ำบ่
อืมเฉพาะปั้มน้ำตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
หัวปั้มน้ำเอามาใส่นี่โดยเฉพาะเลยเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม ไฟฟรีแล้วก็ คือถ้า มันไม่มีแดดเราก็ใช้ตัวนี้
อืม เป็นเครื่องตัดหญ้า
เครื่องตัวนี้ใช้ได้เดี๋ยวถ้าไปบด ก็สวะอีก
เครื่องเดียวทำทุกอย่าง
ตัดหญ้าก็ได้เอาหัวตัดหญ้ามาใส่นั่นหัวตัดหญ้าอยู่ในเครื่องบดนั่นแหละ
เปลี่ยนตรงนี้เท่านั้น
ถอดตัวนี้ออก
ก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้า อาแจว
เอาเลยนะ
เอาเลยถ่ายแล้ว
นี่ก็คือหมุนตัวนี้ออก หมุนตัวนี้ออก แล้วก็หมุนตัวนี้ ก็ถอดออกเลย
อันนี้เป็นเครื่องสูบน้ำ
หัวสูบน้ำ
หัวสูบน้ำ เฉพาะหัวสูบน้ำเอาออกจากเครื่องนี้เลย ซื้อมาเท่าไหร่นะเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ขนาด
จากกาฬสินธุ์นะไม่ได้ไม่ได้สั่ง
นิ้วครึ่ง
นี่นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งท่อนิ้วครึ่ง
เอามาดัดแปลง อันนี้ทำเอง ท่อทำเอง
นี่ใช้ท่อที่เขาติดที่เขาติดมามันจะเป็นใช้ใช้ใช้สายยาง ใช้สายยางนิ้วครึ่ง พอดีเราใช้ท่อมันจะ ได้เร็วกว่า ความดันมันก็จะไม่ ปริมาณการออกมันจะเยอะกว่า นี่ก็เหมือนกันกับเวลาเราจะตัดหญ้าเราก็หัวตัดหญ้าใส่ เวลาจะสูบน้ำเราก็หัวสูบน้ำใส่ เวลาจะตัด ต้นไม้เราก็เอาหัวโซ่ใส่
โอเค อย่าลืมติดกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วย